เราค้าขาย เราต้องมีกำไร ถ้าเราขายขาดทุน เราก็หมดทุนที่จะไปซื้อของมาขายต่อ ฉะนั้นเราต้องคิด คิดกำไรให้ได้ เช่น ซื้อมา สองร้อยแปดสิบ สองร้อย อันนี้สองร้อยแปด นี่สอง อันนี้แปด คือตรงข้างบนนี้คิดห้า เป็นห้า แล้วก็อีกสาม เป็น เป็นสองร้อยแปดสิบ ถ้าขายไปสามร้อย ถ้าขายไปสามร้อย ก็คือ อ่ะ ขายไปสามร้อยอย่างเนี้ย มันจะได้กำไรเท่าไหร่ มันก็ได้กำไรเท่านี้ คือ ยี่สิบ บาท ซื้อสองร้อยแปดสิบ ขายสามร้อย ก็ได้กำไรยี่สิบบาท ก็ยังดี แต่ถ้าเราคบใคร เรามัวแต่ดีดลูกคิด โอ้ ขาดทุน ขาดทุน ไม่ต้องคบ เพราะคบใคร เรา คือเราเสียสละเขาถึงจะคบ ถ้าเราไปเอาเปรียบเขา คือไปเอาแต่กำไรจากเขา เขาก็ไม่คบ ก็ลองคิดดูว่าเราควรจะคบหรือไม่คบ แต่ค้าขาย ต้องดีด ดีดลูกคิด มันแปลว่า คือคิดคำนวณ กำไรขาดทุนอย่างละเอียด ดีดลูกคิด ฉะนั้นไอ้ลูกคิดเนี่ย ลูกคิดมันเป็นราง เป็นรางเลยเขาเรียกว่าอันนี้หนึ่งราง เออ มันก็คิดไปได้ว่าลูกคิดเนี่ยนะ มันเป็นเหมือนเครื่องรางให้กับเราได้ว่ามี มี มีลูกคิดไว้ มันจะได้มีแต่กำไรค้าขายไม่ขาดทุน นอกจากจะเป็นจัดเป็นเครื่องรางได้นะ แล้วมันเป็นของที่ให้คุณค่าทางจิตใจ เพราะว่าให้นึกถึงอดีตสมัยก่อน เวลาคิดอะไรเนี่ยมันยังไม่มีเครื่องคิดเลข มันก็ต้องคิดจากลูกคิดนี่แหละ คิดจากนี่ลูกคิดนี่เป็นเครื่องคิดเลขของจีนซึ่งมีคู่กับอาร อารยธรรมของจีน มาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว เป็นลูกๆอันนี้ก็เป็นลูกๆลูกๆถ้า ลูกคิดหายก็เอาอันนี้แทนเข้าไปได้ พอแก้ขัดได้ อันนี้ไม่ใช่ลูกคิดอันนี้จัดเป็นลูกประคำได้